สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาธนูท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีธนูทุกท่านคะ ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสาม เมษายน เอ่อขออภัยค่ะถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้จะนำข่าวดีๆนำโชคลาภมาให้กับท่านค่ะเป็นช่วงจังหวะที่ท่านนั้นนะคะจะได้รับคำว่าอะไรที่ท่านไม่คิดว่าจะได้มักจะได้มานะคะ ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยจะได้ไปในสถานที่ที่ท่านนั้น อยากไปแต่ว่าไม่ได้ไปมานานนะคะถ้าท่านตั้งใจว่าท่านอยากจะไปไหนท่านจะได้ไปและเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ท่านจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านมีข่าวดีเกี่ยวกับ บุตร ญาติสนิทมิตรสหาย จะนำข่าวดีบางสิ่งบางอย่างมาให้มีความสุขที่ได้พบปะบุคคลเหล่านี้ถามว่ามีเรื่องให้ท่านอึดอัดลำบากใจหรือไม่มีนะคะเพราะว่ามักจะมีคนนำเรื่องราวที่ไม่ค่อยสบายใจมาให้ท่านนั้นต้องวิตกกังวลใจหรือว่ามาทำให้ท่านต้องหงุดหงิดโมโหอยู่บ้างนะคะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะขอเตือนมีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะก็คือว่าขอให้ท่านนั้นใจเย็นๆอย่าหัวร้อนระมัดระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานญาติพี่น้องเพราะว่าท่านจะมีการติดต่อกับญาติพี่น้องบ่อยขึ้นหรือบางท่านก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้พบเจอพูดคุยกับญาติพี่น้องเรื่องมรดกทรัพย์สินการพูดคุยของท่านอาจจะมีคน ขัดแข้งขัดขาหรือว่าขัดคำพูดขัดความคิดเห็นของท่านท่านอยู่บ้างยังไงก็ขอให้ท่านมีสติและใจเย็นๆนะคะถ้ามีใครก็ตามทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหนับเข้าไว้ค่ะไม่ว่าท่านจะนับถึงร้อยถึงหมื่นถึงพันยังไงท่านก็ต้องนับให้ได้ ห้ามเผลอไปทะเลาะกับบุคคลเหล่านั้นเด็ดขาดนะคะไม่เช่นนั้นแล้วเรื่องราวมันจะใหญ่โตบานปลายจากเรื่องที่น่าจะไกล่เกลี่ยกันได้กลับจะต้องถึงขั้นที่ว่าขึ้นโรงขึ้นศาลกันนั่นเองนะคะแต่ว่าหากที่ผ่านมานะคะ ท่านใดที่ พูดคุยไกล่เกลี่ยผลประโยชน์มรดกทรัพย์สินต่างๆเอาไว้และกำลังรอคอยคำตอบ จังหวะนี้ล่ะค่ะท่านจะมีคำตอบนะคะ การพูดคุยไกล่เกลี่ย จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่ก็ปัญหาบางปัญหาจะจบลงและท่านจะได้รับประโยชน์เหนือ คู่แข่งเหนือคู่กรณีนั่นเองนะคะค่อนข้างที่จะมีข่าวดีจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆได้เริ่มต้น สิ่งใหม่ๆจะได้ไปสถานที่ใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อนนะคะอะไรก็ตามที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ท่านก็จะได้มา จะมีบ้านรถที่ดินอสังหาจะนำข่าวดีมาให้ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับบ้านรถที่ดินอสังหาด้วยเช่นเดียวกันแต่บางท่านคำว่าเสียเงินไปกับเรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดจากการที่ว่าท่านเต็มใจที่จะเสียนะคะบางท่านก็ตั้งใจที่จะซ่อมแซมต่อเติมรีโนเวทบ้านอยู่แล้วหรือบางท่านก็ตั้งใจที่จะ แต่งรถหรือไม่ก็ ซ่อมรถนะคะทำให้สิ่งเหล่านี้มีสภาพที่ดีขึ้นสวยงามขึ้นน่าใช้น่าอยู่มากขึ้นนั่นเองค่ะคำว่าเสียบางครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นการเสียเงิน นะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายออกไปซึ่งเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับบุตรหลานญาติพี่น้องบางครั้ง ท่านจ่ายออกไปเกิดจากการที่ว่าท่านเต็มใจที่จะจ่ายด้วยนะคะจ่ายไปแล้วได้รับความสุขจ่ายไปแล้วท่านนั้นก็ถือว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหาทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นกว่าเดิมหนึ่งเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขไม่ค่อยมีเรื่องให้ท่านวิตกกังวลใจปัญหาจากคนรอบข้างที่เข้ามาเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจเป็นปัญหาที่ ท่านไม่คิดก็ได้ปล่อยวางไปเลยก็ได้ไม่สนใจก็ได้นะคะแต่ บางเรื่องท่านก็ค่อนข้างที่จะคิดอยู่บ้างแต่ก็มันก็ไม่ได้ส่งผลทำให้ท่านเสียหายอะไรมากมายท่านจะมีข่าวดีซะมากกว่าเกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านบุตรหลานหรือว่าคนที่ท่านได้พบเจอนะคะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะบางท่านนะคะถ้าท่านเดินทางเพื่อติดต่อธุระสำคัญสำคัญท่านจะทำสำเร็จการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆได้รับความสำเร็จบางท่านจะได้เซ็นหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างแต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าท่านค่อนข้างที่จะใจอ่อนขี้สงสารนะคะถ้าท่านจะช่วยเหลือใครสักคน เพราะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแน่นอนอาจจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ท่านนั้น คือพูดง่ายๆคนที่ท่านและเขาเชื่อใจกันหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องที่ท่านสนิทสนมก็ได้เขาจะมาเขาเขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง คิดให้เยอะๆคิดให้นานๆสำหรับการช่วยเหลือใครสักคนนะคะไม่ไม่ห้ามให้ท่านนั้น ช่วยเหลือคนอื่นแต่ท่านจะต้องช่วยด้วยเหตุด้วยผลและจะต้องช่วย ใน ในช่วยเท่าที่ท่านช่วยได้ นะคะ ถ้านอกเหนือ เกินความสามารถห้ามช่วยเด็ดขาด ห้ามไปกู้เงินคนอื่นมาให้คนที่เขาเดือดร้อนเด็ดขาดนะคะ เพราะมันจะเป็นการนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเองด้วย การที่ท่านได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใครบางคน มันจะเป็นการนำความ เหนื่อย ความอ่า อ่ามันจะเป็นการนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเอง และท่านจะโทษตัวเองในภายภาคหน้า หรือว่าท่านอาจจะสูญเสียใครบางคนไป เพราะเกิดจากการที่ว่าท่านยื่นมือเข้าไปช่วยเขา ในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะ ขอให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เพราะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นหลายด้าน โดดเด่นทั้งเรื่องของการงาน โดดเด่นในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ ท่านจะตกเป็นเป้าหมายของคนที่เขากำลังเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง หรือแม้แต่คนใกล้ชิดคนที่สนิทสนม ข้อดีนะคะ ข้อนี้อาจจะดีสำหรับท่าน จะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาจากท่านในสิ่งที่ท่านมีความรู้มากกว่าตัวเขา อันนี้ถือว่าท่านได้ทำความดีเลยละค่ะ อะไรที่แนะนำได้ก็แนะนำไปนะคะ ช่วงนี้ท่านเหมือนเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ ใครก็ตามที่เดือดร้อนมักจะเข้ามาขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะจากท่านนั่นเองนะคะ คือพูดง่ายๆ เหมือนเหมือนกับว่าถ้าเป็นครูบาอาจารย์ก็ ลูกศิษย์ลูกหาก็เข้ามาหาท่านค่อนข้างที่จะเยอะ และท่านจะได้พบเจอกับใครบางคนที่ท่านนั้นไม่คิดมาก่อนว่าท่านจะได้เจอบุคคลคนนี้ จะทำให้ท่านนั้นได้รับพลังบวกจากการที่ท่านได้เข้าไปใกล้ชิดนะคะ ท่านจะได้ไปสถานที่โบราณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บางท่านก็ เป็นช่วงที่ตระเวนทำบุญ ตระเวนช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ หลายท่านจะมีการปรับเปลี่ยนมุมมอง อยากช่วยคนนั้น อยากช่วยคนนี้มากขึ้น มีจิตใจที่ค่อนข้างที่จะอ่อนโยน มองภายนอกเหมือนคนที่เข้มแข็ง แต่ภายในเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เอื้ออารี เอื้อเฟื้อคนอื่นนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ เป็นแม่ที่ดีกับบุตรนั่นเองค่ะ ทั้งๆที่บุตรเองบางครั้งก็นับ ก็มักจะนำเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดโมโหมาให้นะคะ ดื้อบ้าง หรือไม่ก็ไม่ไม่ทำตามที่ท่านนั้น แนะนำบ้างนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดท่านก็โกรธไม่ลงนะ อ่อนนอกแข็งแข็งนอกอ่อนในประมาณนี้นะคะอ่อน เป็นคนคือพูดได้ง่ายค่อนข้างที่จะรักและหวังดีกับคนอื่น แต่ก็มักจะโดนแทงข้างหลังนะคะ คนที่ท่านรักและหวังดีเองก็ไม่ค่อยจะจริงใจ ฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังคนที่เข้ามาหาท่านนะคะ ระวังถูกหลอกถูกโกง ระวังคนเอารัดเอาเปรียบเรื่องอื่นไม่น่ามีปัญหาสำหรับท่านใดนะคะที่ตั้งใจว่า อาจะคุยธุระเรื่องบ้านรถที่ดิน นะคะ ให้ท่านรีบคุย ถ้าจะยื่นเอกสารขอกู้ขอยืม ก็ให้ท่านรีบจัดการ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งเหล่านี้จะนำข่าวดีมาให้ บางท่านนะคะ บ้านรถที่ดิน อาจจะทำให้ท่านมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นด้วยในเวลาเดียวกันแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ การที่ท่านมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านจะเป็นภาระหนี้สินที่ทำให้ท่านนั้นมีความมั่นคงในอนาคตนั่นเองนะคะ ชาว ราศีธนูเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นใน สิบสอง ราศีของการที่ดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้นะคะ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระวังก็อย่างที่บอกค่ะ ระวังอารมณ์หงุดหงิดโมโห อารมณ์สวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ปากไวปากร้ายนะคะ พูด พูดออกมาแต่ละคำนี่คนฟังก็เจ็บแสบเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นก็ระมัดระวัง ในสิ่งที่เตือนนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ถ้าท่านมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ ละเอียดรอบคอบรัดกุม และไม่ประมาทในสิ่งที่ท่านทำ ท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ ตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ท่านจะได้ลงมือทำ หากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะคะ หนึ่งเดือนนี้ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น อุปสรรคและปัญหามีมาอย่างแน่นอน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะแก้ไขได้ มีข่าวดีๆเกี่ยวกับบ้านรถและที่ดินนะคะ ท่านใดที่เป็น ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือตั้งใจที่จะขายอะไรก็ตามของส่วนตัว ท่านใดที่เป็น นายหน้าอสังหาค้าที่ดิน ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงหนึ่งเดือนนี้ ฉะนั้นลุยให้เต็มที่ค่ะ อุปสรรคและปัญหาไม่น่ากลัวสำหรับท่านบอกเลยว่าเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ เป็นปัญหาที่ท่านจะปล่อยผ่านก็ได้ หรือท่านจะรับเอาไว้ให้ท่านวิตกกังวลใจแค่นั้นเองนะคะ โดยภาพรวมดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุข ได้รับบางสิ่งบางอย่างด้วย มีดวงได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่าง ได้เงิน หรือว่าจะได้ทรัพย์สินเท่านั้นเอง หรือ ท่านจะได้ไปในสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะสร้างพลังบวกให้กับท่านนะคะ ขออวยพรให้ ชาว ราศีธนูทุกท่านนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เฮงเฮงปังปังนะคะ กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ให้ท่านเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปนะคะ ใครก็ตามที่คิดไม่ดีกับท่าน ขอให้เขาแพ้ภัยตัวเอง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ